เอาละครับตอนนี้ผมไม่ติดลงทะเบียนเบอร์นะครับสามารถเล่นเวอร์ชัน PC ได้แล้วนะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะมาบอกว่าผมทำยังไงถึงไม่ติดลงทะเบียนเบอร์นะครับแล้วก็มาแนะนำวิธีดาวน์โหลดอีกครั้งด้วยนะครับเผื่อใครกำลังสนใจเวอร์ชัน PC อยู่เพราะว่าภาพคมชัดมากผมเปิด 4K ได้นะครับก็ก่อนไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto AFK ไว้วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอนั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึงไม่ต้องพกพานะครับไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อมก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท AFK ไว้ก็สามารถเล่นได้และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับจัดเลย
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจาก RLengGiMiNG นะครับ
เอาละครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำในเรื่องของการโหลดเวอร์ชัน PC นะครับเซิร์ฟเกาหลีนะครับก็ก่อนนี้ผมโหลดไม่ได้ติดลงทะเบียน นะครับเซิร์ฟเกาหลีนะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เรื่องของทำไงไม่ให้ติดลงทะเบียนเบอร์นะครับผมทำยังไงนะครับ ก็งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยอันนี้เวอร์ชัน PC นะครับเล่นได้แล้ว นะครับไม่ต้องลงทะเบียนเบอร์เนาะโอเคก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากอันแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของการดาวน์โหลดเนาะนะครับ โอเค ดาวน์โหลดนะครับก็แนะนำนะครับ ดาวน์โหลดจากทางเว็บตัวเกมเลยนะครับเว็บตัวเกมได้เลย อะไรเนี่ย VS <laughs> ไม่น่าใช่นะฮะ โอเคก็ผมจะลงชื่อเกมเกาหลีไว้นะครับชื่อเกาหลีของเกม นะก็เข้าที่หน้าเว็บของเขาเลยนะครับดูที่เป็น marvel.com นะครับแล้วกดที่ PC ตรงนี้เลยนะครับกดปุ๊บมันจะเด้งเป็นดาวน์โหลดมาให้นะครับเด้งดาวน์โหลดให้เลยนะครับซึ่งไฟล์มันจะเป็นหน้าตาประมาณ นี้นะครับ นี่นะครับ ก็ติดตั้งนะครับของผมติดตั้งไปแล้วนะครับก็กด next อะไรเรียบร้อยนะครับพอติดตั้งปุ๊บเนี่ย มันจะเด้งเข้าเป็น launcher มาให้เลยหน้าตาประมาณนี้ นะครับ แต่ว่าผมแนะนำเข้ามาเนี่ยมันจะไม่เจอเกมครับเพราะว่าเรายังไม่ได้มุด VPN ต่อไปทำไงเราก็ปิดเกมครับปิดโปรแกรมเลยนะครับ ปิดโปรแกรมนะครับ เช็คด้วยว่าเปิดอยู่หรือเปล่า นะครับ เช็คด้วยปิดไปแล้วนะครับทีนี้ต้องมุด VPN ก่อนเข้านะครับมันถึงจะเจอตัวเกมเนาะ แนะนำถ้าใครใช้ PC เนี่ยแนะนำตัวของ Windows เลยนะครับGoogle ตัว VPN setting นะครับเสิร์ชตรงนี้ก็ได้ VPN setting นะครับพิมพ์เข้าไปแล้วก็วิธีก็ add นะครับ พิมพ์ไป K <coughs> เกาหลี นะครับ นะฮะ รีวิวหลายรอบหน่อย นะครับ แล้วก็เขาหา address หรือว่าที่อยู่ VPN นะครับแล้วก็ search ว่า VPN Gate นะครับVPN Gate เนี่ยพิมพ์ได้เลยนะครับแล้วก็จะเจอเว็บนะฮะ vpngate.net นะครับหาที่เป็นเกาหลีครับเกาหลี โอเคเจอแล้วอันนี้ความเร็วช้าไปหน่อยเราหาที่มันเร็วนะอันนี้84นะครับแล้วก๊อปนะครับก๊อปตัว หนังสือสีเขียวๆมานะครับดูที่มันเป็น MSSTP นะครับแล้วก็ก๊อปตัวหนังสือสีเขียวนี้มา แล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับ เรียบร้อยอันนี้ตั้ง password นะ username password เขาไม่ได้ให้มาเราก็ตั้งเองเลยนะครับเป็น VPN นะครับ เห็นนะครับ ปึ๊บพอเรียบร้อยกด connect ครับ connect โอเค เรียบร้อยนะครับพอขึ้น connect แล้วพอ connect ปุ๊บเราก็เปิดเข้าโปรแกรมเกมนะครับ ทีนี้จะขึ้นมานะครับถ้าใครไม่เป็นภาษาไทยอย่างนี้นะครับตั้งค่าครับอันแรกเลือกเป็นภาษาไทยได้นะครับ พอเป็นภาษาไทยปุ๊บ นะฮะเกมก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับหรือไม่ก็ ลองเช็คดูตรงนี้ก็ได้นะครับ search หา คิดว่ามันเข้าให้เลยนะฮะ พอเข้าให้เลยมันก็จะให้โหลด patch ก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็เราก็ login นะครับทีนี้ login เนี่ย นะฮะ ทีนี้ผมอาจจะมุด VPN ก็ได้หรือไม่มุดก็ได้นะ พอมันขึ้นเกมหน้านี้นะครับจะมุดหรือปิดก็ได้แต่ผมปิดดีกว่าเพราะว่าเน็ตมันจะได้ไม่ช้านะครับโอเคนะครับในการล็อกอินนะครับเราก็ล็อกอินไปเลย ทีนี้ก่อนหน้านี้ครับผมมีปัญหาคือพอล็อกอินอีเมลผมไปแล้วอ่ะมันไม่สามารถล็อกอินได้ติดลงทะเบียนเบอร์มันล็อกอินแล้วแต่ติดลงทะเบียนเบอร์นะผมก็เลยใช้วิธีการเปลี่ยนอีเมลนะครับ เนาะซึ่งเข้าได้ นะครับก็งงเหมือนกัน ว่าทำไมเข้าได้นะครับ เพราะว่าผมทีแรกก็งงคิดว่าเอ๊ะเราผูกเบอร์ไว้แล้วหรือเปล่ามันเลยเข้าได้เพราะมันขอเบอร์ขอยืนยันตัวตนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ปรากฏว่า ไม่เกี่ยวเพราะว่าบางเมลนะครับผมล็อกอินผมผูกเบอร์ไปแล้วเข้าได้บางเมลผูกเบอร์ไปแล้วเข้าไม่ได้ บางเมลนะครับไม่ได้ผูกเบอร์นะครับ เข้าได้บางเมลไม่ได้ผูกเบอร์เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ลองสลับอีเมลดูนะครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจเรื่องนี้ว่ามันเป็นที่เหตุผลอะไรหรือว่าเป็นที่ระบบการตรวจสอบ บัญชีหรือเปล่านะครับก็ยังไม่แน่ใจเพราะนั้น ลองเช็คลองเปลี่ยนสลับอีเมลดูนะครับ เนาะทีนี้ก็เข้าเกมมันก็ได้ปกติเลย นะฮะ ถ้าขึ้นมาเป็นนี้อยากกดเต็มจอก็กด F11 นะครับ มันก็จะเป็นเต็มจอให้ ข้างในเกมปรับภาพได้นะครับ เป็น Ultra ได้นะครับ ก็ลองดู อันนี้ผมเปิด 4K อยู่ก็เล่นได้นะครับ อันนี้เขาแจ้งวันนะครับ เกมเปิดนะครับ ถ้าตามเวลาที่เขาเขียนบอกก็คือวันที่ 15 8โมงเช้าบ้านเรานะครับ8โมงเช้าบ้านเรา นะครับ เนาะก็เข้ามาทดลองเล่นได้เขามีโหมดทดลองเล่นให้นะครับ แบบนี้เลย นะครับ สำคัญคือดาวน์โหลดเกมตอนเปิด launcher ขึ้นมามุด VPN ก่อน ให้มันขึ้นตัวหน้านี้ก่อนนะครับ เนี่ยขึ้นหน้านี้ก่อน ที่เหลือก็เปลี่ยนภาษาเอา VPN ออกเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กดเข้าเกมนะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็ไม่ได้มุดนะครับ ผมก็ไม่ได้มุดเล่นได้เลย นะครับหรือว่าถ้าใครไม่มุดแล้วเล่นไม่ได้ก็ลองมุด VPN แล้วก็กดเข้าดูนะครับ ส่วนเรื่องพอล็อกอินอีเมลแล้วอันไหนติดลงทะเบียนก็ลองเปลี่ยนอีเมลดูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวต้องรอดูตอนเกมเปิดนะครับ ถ้า ยังไงทุก ID มันติดลงทะเบียนเบอร์นะครับ เดี๋ยวผมแปะ contact นะครับ คนที่รับลงทะเบียนเบอร์ไว้ให้นะครับ โอเค วันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เข้ามาทดลองเล่นกันได้ เข้ามาทดลองเล่นกันได้นะครับ ประมาณนี้เลย นะฮะ นี่นะฮะ ไป
파괴의 힘에 흔들선 안 된다는 건
ดูแบบ action เท่ๆได้นะครับ
그게 네 놈의 본 모습인가?
พี่จักรพรรดิผมจำชื่อแต่ตัวไม่ได้แล้วนะฮะ โอ้ชอบฉากนี้มากครับ อลังการภาพสวยคมชัด ระดับ 4K นะครับ 4K นะ เปิด 4K ได้ครับ ใครจอ 4K เล่นได้ ไม่ 4K ก็เล่นได้ฮะ จักรพรรดิคนที่สอง คนที่สาม คนที่สองนี่ ในนี้ นะครับ มาทดลองเล่นได้นะครับ
이런 괴물로
เป็น turn
대체 뭘 하겠다는 거냐?
ภาพสวยมากอะดูดิ
파스 칼!
นะครับโคตรดีนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วย กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน live stream นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ